ราคาเหรียญพ่อสุดเหรียญนี้ นะครับ นะเหรียญนี้พ่อสุดวัดกาหลง บางครั้งไม่อยากขาย นะครับ ครับพี่ลุงบินนะผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเหรียญนี้อย่าเก็บเก็งกำไรให้เก็บไว้ใช้ต้องบอกครับว่าตอนนี้ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงบล็อกเนี้ยกลายเป็นบล็อกที่ขายง่ายที่สุด อ่าแล้วแทบจะกลายเป็นบล็อกที่มีประวัติค่อนข้างชัดเจนมาก นะเอาว่า เหรียญที่มี นะเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิล เหรียญที่ปีทองแดงต่อโค้ดมีกระไหล่ทองเนี่ย นะเป็นเหรียญที่เรารู้กันออโต้ว่าเป็นเหรียญแท้อยู่แล้ว นะครับ แล้วเมื่อสืบประวัติเหรียญนี้เหมือนหลวงพ่ออยากให้คนรู้ พอสืบประวัติลึกๆไปแล้วบล็อกนี้คือเหรียญหลวงพ่อสุด นะที่ คนที่ได้รับจากในย่ามหลวงพ่อหรือรับจากมือหลวงพ่อเป็นเหรียญบล็อกนี้แทบทั้งสิ้น นะครับ แล้วในขณะที่เหรียญบล็อกอื่นถ้าเป็นเหรียญชุบนิกเกิลเนี่ย หลายแสน เมื่อประวัติของเหรียญนี้ชัดเจน คนรู้เขาเรียกว่าได้ใช้พุทธคุณเท่ากันแต่ราคายังอยู่หลักพันไง แต่ตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นตลอด เพราะราคาไหนคนก็เช่าอ่ะ เพราะไม่ต้องไปเสียเป็นแสนแต่ได้เพราะสุดแล้วแถมยังได้บล็อกที่มีประวัติคนที่รับจากมือหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่แล้วบอกยืนยันได้ ฉะนั้นเหรียญเนี้ย ถ้าใครจะเอาวันนี้ผมเอาห้าพัน ห้าพันบาท คิดว่าแพงเกินไปสำหรับเหรียญปีหนึ่งเจ็ดที่รับจากมือหลวงพ่อไม่ต้องปิด นะ ฉะนั้นนะเหรียญนี่ห้าพันบาทถือว่ายังถูกกว่าเหรียญชุบนิกเกิลปีหนึ่งเจ็ดบล็อกอื่นซึ่งหลายหลายแสน นะพี่ยาต้อยปิดพี่ยาต้อยปิดตลอดเก็บตลอด นะแล้วผมพูดพูดจนทุกวันนี้คนน่ะก็ไปถามจากบุคคลที่ผมพูด เพราะคนที่เขารับกับมือยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
ใช่
กลายเป็นเหรียญที่เอาง่ายๆว่า นะ คนหาเรตติ้งดีมากเลยหาเยอะมากครับ เนี่ยอ่ะอันนี้ก็คือนิกเกิลนี่ก็คือ นะพิเศษแล้ว อ่ะนะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน